จวดเสียงคมคม อุ้ย
สองหน่อ
สะใจ แต่หน่อใหญ่ๆจ้า
ชุด
หน่อบักใหญ่ โอ้มีอีกสอง
อีกสอง แหน่งด้วยนี่ แหน่ง สวัสดีครับผมบ่าวเคสาวติ๊กอีสานพ่อกระเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
พากันมาหาหน่อไม้อีกแล้ว จากฝนหยุดฝนแห้งขนาดเลยบ้านบ่าวเคสาวติ๊ก
ฝนตกเบิดคืน
คืนแห้งพร้อม นึกว่าสิบได้มาเลยฝนหยุดแล้วพากันมา หน่อไม้รอเขาอยู่
หน่อไม้รอเราอยู่ นี่พี่น้อง เอฟ ซี สั่งเขามากะหลายอยู่พี่โอเคฝั่งพี่ ส่วนมากสิสั่งเป็นแหนงบัดนี้ กติกบอกเคนก็เลยสิมาฮักแหนงแต่เจอหน่อก็เอาคือเก่าจ้าหน่อแหนงกับพี่น้องยัง เอฟอยู่
อืม ยังไงฮะ
สองหน่อ
โอ้โห ดึงไปถึก
จวดเสียงคมคม โอเค หอยนี่เป็นหรือตายนี่ หน่วยบักใหญ่นี่
มาแต่ไหน เป็นได้หรอ
อืมปาดอีพ่ออีแม่หอยเบิ่งดูหอยเชอรี่ดูหอยปัง
เชอรี่
เชอรี่เนาะ เป็นหน่วยใหญ่มาก เอาเอาเอา เอาไปจี เออน้ำน้ำนี่แสดงว่าแถวนี้น้ำถึงเบ็ดได้นี่เนาะ
ใช่
หอยเชอรี่มันเลยมานำน้ำ นี่จากเพิ่งเข้ามาซับโกนี้ กองไว้นี่แหละเพราะท่านทางออก มาหมายที่เราเคยมาประจำจ้ะเพราะว่า คิดว่าแหนงน่าจะแตกหลายแล้ว
ใช่
ก็เลยพากันมาดอนเก่าเพราะว่าเขาไปแล้วเมื่อวานพระธาตุโพนสวรรค์ทางพุ่นค่ะ เออคนหาหลายพอได้ฮักพอได้หาแต่มันบ่หลายเนาะบอกเกณเนาะมันใช้เวลาแต่มานี่หันคิดว่า น่าจะหลายดิ ปาด ผุ่นโหนบักใหญ่ข้างบนผุ่น เอาไหนบ่เคนหนอข้างไงข้างบนผู้โตด้ามเสียมเนาะ ผู้ ก็พอดีนี่แหละถ้าด้ามเสียมยาวกว่านี้จักหน่อยก็ได้ ตะขอต้องเข้าไปข้างในเพราะฉะนั้นเราไปเอาตะขอข้างในออกมาค่อยเกาะเนาะ ระหว่างทางถ้าเห็นก็สิเสียบกองกองไว้ในทางไปเรื่อยๆจ้ะ ยังไม่ได้ไปทางไหนเลยพี่น้องยังอยู่ทางเข้าคือเก่า <laughs> พอได้ซับ นี่กอละสอง กอนหน้า แล้วก็วางไว้นี่คือเก่าเมื่อกี้นะคะยังอยู่กอนี้อยู่เลย ไป
ไปเรื่อยๆ
ทางออก ขาออกก็แค่ เอาใส่กระสอบ มีอีกเนี่ยบ่เห็นแล้วเนาะ
มัน สูงไวอยู่นะเนาะ
สูงไว
แป๊บ
เออ เนาะ แหน
ที่ต้องการ
ยังบ่เจอไม้ตะโขเลย
ตรงไหนพุ่นละ นี่มาตะขอ
ใช่บ่ฮะข้างๆบ่เคนใช้เสียมดึงเอาได้บ่ ตัวเดี๋ยวบ่ถึงก่อนเนาะ เต็มเลยแหนงกอนี่ แหนงไงสาวติ๊กซี ตัดปลาย ตัดเฉพาะเขตนี้เบิ่งจะว่าอธิบายให้พี่น้องเบิ่งดู นี่จ้ะเห็นบอกมันจะมีข้อแบบนี้สติ๊กที่ตัดออกตัดตรงนี้แล้วก็ตัดปลายให้เป็นบ่ให้มันแหลมแล้วก็นึ่งทั้งเปลือกจ้ะ นี่ แล้วก็เอ็ดใส่ถุง นี่ถ้าเป็นแหนงเด้อ อำโซนเนาะ ดูดิ แม่นเบิดเลยจ้ะผมยังหนึ่งสองสามสี่แหนงบอกเคนเด้ในมือบอกเคนก็สี่ห้าเก้าแหนงโกนี่
นี่ กำลังออกพอดีพอดีเลยพวก แซ่บบางคนว่า เฮ็ดได้หลายเมนู
เอาคือก่อนบ่หัวหักนี่ก่อนบ่
อ๋อ
โอ้ย
บ่เห็นได้นี่
มือตำกล้องเกือบตก
ฟังขึ้นอีกหน่อยนึงเห็นมากเลย
บ่
ที่ต้องอ้อมไปเอา
อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้วนี่ดิ สมๆนี่ดิ ไปทางใด
แล้วอ้อมไปแป๊บนึง
ไปผู้เดียวเด้อ
เออ
แหนง แหนง
นี่ขนม
ส่วนมาก มันยังเบิด บ่ยาวก็หลายเนาะบ่เคนนี่ดิ
แม่
นี่ดิเพิ่งได้สัก สองสามข้อมือ ชุบ อ๋อ
ตัวใหญ่
อืม สะใจบ่ เสียงโอ้ยหน่อเฮ็ดใหญ่แหงกว่านี้เพิ่นเอาแล้ว
เดี๋ยวข้างในเห็นแต่ตอ
เออ สุดยอดเลยคนมาหาก่อนนี่ เสียนขั้นเทพ
เนาะ สวยขนาดเลย อืม
แหนง
อันนี้ได้หมด
เนี่ยมาทางพี่กะ โหน่หาบ่ทันเพิ่นละ
มันเปลือก
นี่น้องเบิ่งไหม เปลือก
เปลือกละ
ของอิเละ
เปลือกละ
เพิ่นเข้าตัวออก เพิ่นออกตัวเข้า อืมหน่อสั่นบ่เคนโอ้ยหน่อสูงหั่นดิ
โอ้
ต้องใช้เสียมเนาะเห็นบ่นั่นน่ะนั่นน่ะ
นี่ อยู่ข้างใน
บ่เคนเห็นยังหน่อนั่นน่ะ
อ๋อ
หักได้แน่
หักได้อยู่
โอ้ระวังมันหักอันนั้น เออ ยานปลายมันหัก เดี๋ยวอันนี้ก็ อยู่แบบนี้เลย ถ้าใช้เสียมก็สีตกน้ำเนาะ
ทุกคน
อืม จวด
ใหญ่
โอ้คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เบาเคนเด้อ พามุดพาหมุนพา เกาะเกี่ยวน้ำ เบาเคนมาฮักแหนงนี้แน่ สติ๊กว่าสิฮักเองค่ะ อยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำสองสามแหนงนี่แหละแต่มันแหนงงามๆดีดี
หลายแบบ อืม
เสียงฮักมันก็สิสะใจดีสนอเห็นไหม ส่งแป๊ดเสร็จเลย อืม ว่ะอีกหน่อยหนึ่ง
โอ้โห
ข้างบนพี่
อือฮึ
เห็นคนละแหนง อุ้ยผู้อ้อมไปทางพุ่นเนาะเดี๋ยวค่อยเอาเสียมไป
ข้างล่างนี่ก็มี
แหนงล้วนๆ
แหนงล้วนๆ
ทางพุ่นเดี๋ยวเขาเอาเสียมไปซับมีอยู่คือกัน ยังไม่ได้ไปได้มาใส่ยังอยู่กอนี่ละ แถวนี้แหละ
แหนงพอดีออก
หักเพลินเลยจ้า
นี่ครับ
เดี๋ยว พอดีแกงเลย ปลายเหนง พอดีแซ่บ
แหนงกำลังแตก
ไหม เบิ่งยากแหนงนี่ บางทีมันก็เนียนเข้ากัน
นี่มันเริ่มแตก อืม
เต็มเลย
บนนี่แล้ว จังไดจ้ะ
บังกล้องเฉย
อืม นี่ต้อง
แหนงน้อยๆนี่ แหนงเด้อนี่เด้อ
แหนงใหญ่เด้ แหนงขึ้นใหญ่นี่แหละ นี่น้องนี่
ลงกรุ๊ปลงกอได้ ฮักเอาแหนงนี่เนี่ยจ้า เอาออกมาแบบนี้อีกนึงอีกแหนงนึงเห็นเห็นแต่ปลายบอกบอกเคนนี่
แหนงได้นี่ แหนงคือออก ใหญ่แท้ นี่เป็นแหนง
ข้างล่างก็ยังเด้อบอกเคน
ใช่ เนี่ยออกมาฝั่งคนไปอีก
โหนอีก
เนาะ
แหนงอีก
ข้างบน
ฝั่งพุ่นมีอีกเนี่ย
ไม่รู้ต้องอ้อมไปเปิดหน้าจะมีอะไรกัน
นี่เด้อ นี่ก็ยังแหนงนึงเด้อบอกเคนอยู่ในนี่ม่วงแป๊ดอยู่เนี่ย เฉพาะกอนี่ก่อนหน้าบอกเคนซับแล้วหน่อนึง หน่อใหญ่ๆที่เราเคยเว้นไว้บ่ยังพี่น้อง แหนงบ่แม่นหน่อ นี่ เป็นไดบอกเคนทางผู้หลายเอิ้นเด้อ สองแหนงบักใหญ่ แหนงเด้อนี่แหนงเด้อ
อืม
คุณบอกเคนเนาะ
อืม
กองไว้ก่อน กันแหนงพี่บอกเคน
อืม
เอาแหนงก่อน สองอันนี้ก็นี่ อีกแหนงนึง แล้วก็หนอ สะใจขนาดเลย เสียงฮักบรรลือโลก นี่นะจ๊ะอุ้ยแหนงนึง หนึ่งแหนงโอ้สองสองบ่แม่นหนึ่ง น้ำใบยานางข้นๆบูบจักหน่อยหรือแกงทั้งแหนงแล้วจะมักเนาะพี่น้อง แซ่บคัก หน่อจ้ะบากใหญ่ แล้วมันก็จะแตกแหนงขึ้นเฮาฮัก
อืม ชุด
หน่อบักใหญ่ โอ้มีอีกสอง
อีกสอง อ๋อ
สามหน่อก่อนนี่
อืม
โอ้บักใหญ่เลยหน่อนึงหน่อนึง กอเดียวกัน โอ้ย
โอ้โห
สะใจ แต่หน่อใหญ่ๆจ้า หน่อนี้ใหญ่มาก สมแดงเห็นแต่ไกลเลย เหลือตาเพิ่นบ่ลือเพิ่นบ่ได้มาทางนี้ โอ้ย
ที่กันเลย
สวยมากเลย
สีส้มเลย
โอ้สีส้มเลย
โอ้ฟักไง
หน่อนี้เต็มศอก เอามาใส่ดู
สวย
นี่ดิ ทางออกอีกได้นี่ทำสติ๊กอีกนี่
เออ
นี่ กระเป้สติ๊กก็มีเด้อนี่
เป็นแน่นอนแหละโอ้เต็มเลย
นี่ดิ สิเต็มเลย อืม โอ้ยงามคักงามแน่เนาะ เต็มพี่น้องจ๋าคุณนะ ของเบาเคนก็เต็ม ไปบัดนี้แบกออก เนี่ยข้ามโค้งแล้วบัดนี้ ขามาตกน้ำ ไม่ ไม่พยุงจักไปใส่ ย่างข้ามสิซื้อเสาติ๊กไหลตกน้ำบอกเคนรับนำบ่ทันดึงกันตกน้ำ เปียกมาล็อกมาเล็ก ไปบอกเคนลุก
โอ้ย
ระวังระวังนั่นแหละ แบกขึ้นบ่าบ่หรือว่า อาหารเอาลากเอา
ได้ก็ได้
เต็มเลยเด้ ไปเสาติ๊กกับจีนี่แหละ นี่ก็นักเติบอยู่เด้อนี่เต็มคือกันจ้ากลับมาถึงบ้านแล้วจ้า งานเข้าวันนี้พู
ได้หลายอยู่
ได้หลายอีหลีมือนี่จักหน่อจักแหนง คุณนะหน่อก็ได้ นี่ แล้วสิโปกอยู่พุ่นมากะโอ้บ่ไหว
โอ้โห
บ่เลี้ยวง่าย
ยุงหลายนำ
แม่นเอามาแบบนี้เลยพู ลองโจ้ๆพี่น้องเบิ่งดู
ฮะ นี่ยัง
เต็มเต็มเลยเด้นั่นกันเนาะ
เต็ม หน่อใหญ่ๆแดงๆข้างในอีก
พู
อุ้ย เนาะ
อย่าเพิ่งเอาออกอย่าเพิ่งออกเอาไว้หันละ <laughs> เดี๋ยวขึ้นไปเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนแพรค่อยลงมาโปกจ้ะ
มี
ตอนนี้ลาพี่น้องก่อน
เนาะ นอนเฝ้าเลย
นอนเฝ้าเลย
เฮ้ย เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า